มีว่าวหลายแบบเลยมีปลาหมึกมีสายรุ้งมีนก เฮ้ยไม่เอาไม่ถอนไม่ถอน ไม่เอาอย่าถอนดูเฉยๆ อย่าดึงอย่าดึง ไม่ดึงเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดแล้วว่าวหายไปเลยนะ เดี๋ยวพี่ดุนะลูก ไม่เล่นลูก ดูนะ เดี๋ยวน้องโตสักหน่อยค่อยเล่นนะลูก
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยให้มันลอยเลยปล่อย มา